หน่วย สวัสดีครับพี่น้องคุณพ่อกับอาวหำแหล่คือเก่าพี่น้อง มาเลยครับกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ ได้อ่อมปลาดุก อ่อมใส่อันบักเขือเขี้ยบักเขือบักเขือ จะจวดคำใหญ่ๆฝากพี่ฝากน้องให้เจ้าใส่พร้อม ลองดู อืมมันหอนเลยนี่ อืม ก็คือ อ่อมปลาดุกเลย อืม โอ้ อืม จะจะ คักมาเลยน้อง เยี่ยมเลย อืม กรอบดีขนาด เยี่ยมเลย ฮ้อน เจ้า เอา พี่น้องคลิปนี้ฝากพ่อพี่น้องไปไว้สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้องเนาะโอ้แซ่บหลาย บรรยากาศมันแรง <laughs> โอ้